โยโยโยวันนี้แอดจะมาแนะนำปืนลูกซอง ลำกล้องสั้นนะครับแบบพับฐาน นี่ ฐานลำกล้องสั้น ติดกล้องซูมนะฮะ ดูกันว่ามีรูปแบบลักษณะยังไงมั่ง ก็ แอดจะบอกว่าปืน พวกนี้เป็นปืนยุค สองพัน ยุค Y ทู K นะครับ ก็หลายปีแล้ว ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ก็ Made in China เหมือนเดิมครับ ลำกล้องซูมพวกนี้ก็จะถอด ถอดได้นะฮะ เพราะว่ามันแข็งไปไหน โอ้แข็งมาก อ่ะ นี่ ถอดได้ ก็เวลาเราจะใส่ลูกใส่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ถอดไม่ได้ ก็ตัวปืนก็แค่ ขึ้นลำตรงนี้ได้นะ ตรงนี้หมุนไม่ได้ ลั่นไกตรงนี้ แล้วก็พับฐานเก็บตรงนี้ อ่ะ ใส่ลูกก็ มันจะมีรูใส่อยู่ตรงนี้ ก็ใส่ได้หลายลูก เสียง ดู ดัง แน่น มีฐานเหล็ก เอาไว้เล็งอย่างนี้ แล้วก็ ติดตรงนี้ติดตัดได้ ใส่ด้านนี้ ก็ประมาณนี้ เก็บไว้ใส่ลูก เดี๋ยวแอดจะใส่ลูกให้ดูว่าใส่ยังไง ก็ไม่มีฝาปิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ชักแล้วก็ยิงได้เลย ก็ตัวปืนไม่มีอะไรมาก ลั่นไกตรงนี้ ชักขึ้นลำตรงนี้นะ แล้วก็เล็ง ถ้าไม่อย่างนั้นก็พับฐานได้ พับฐานเก็บนี้ อย่างนี้ดีกว่าชัวร์ จะอยู่ลักษณะนี้ครับ อย่างนี้ก็พับ ขึ้นมาอย่างนี้ น่าจะแรงนะครับเพราะว่าแอดเคยยิงแล้วก็ กระดาษลังทะลุอยู่ เป็นปืน Made in China นะครับยุค Y ทู เค อ่าตรงนี้ถอดไม่ได้นะครับ มีแค่นี้ครับเดี๋ยวก็จะไปลองยิงให้ดูว่ามันจะแรงไหม เดี๋ยวไปดูกันว่าปืนกระบอกนี้จะแรงไหมนะครับ โยโยโย กระสุนหมด จะบอกว่ายิงมันมากปืนลูกซอง